I thought heaven can't help me now.
How many Starbucks in Australia?
Nothing lasts forever. But this is gonna take me down.
อ้าว สวัสดีครับ
He's so tall and handsome.
พบกับผม Mario Arihcaw ในรายการ His Story นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนะครับว่าชื่อ Mario Arihcaw นั้นเป็นชื่อที่ใช้ในการแสดงนะครับ ไม่ใช่ชื่อจริง <laughs> ครับ ในรายการนี้ก็จะเป็นการแสดงนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดนั้นอาจจะเป็นข้อเท็จจริง และก็เป็น เอ่อ ข้อคิดเห็นของผมก็ได้นะครับ แต่ว่า acting รวมถึงการ present ต่างๆนะเป็นการแสดงนะครับ ก็อย่าไปถือจริงจังอะไรมากนะครับ เพราะผมทำอะไรผิดหรือทำอะไรอาจจะทำอะไรให้คุณหมั่นไส้ ก่อนอื่นเข้าเรื่องเลยว่าทำไมต้องเป็น His Story คำว่า His Story ย่อ เอ่อ เป็นคำสองคำรวมกันคำว่า his นะครับ ที่แปลว่าเรื่องของเขา ซึ่ง ซึ่งหมายถึงผม และก็คือ story คือเรื่องราวต่างๆ คือผมเนี่ยเกิดและเติบโตที่ประเทศไทยนะครับ เรียนจบปริญญาตรีหลังจากนั้นก็อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ซึ่ง เอ่อ มันทำให้มันเกิดการปะทะสังสรรค์กันระหว่างสองวัฒนธรรม มันก็เลยมีเรื่องราวที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจ บางเรื่องก็ตลกหรือมีประสบการณ์บางอย่างที่อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยทำเป็นรายการนี้ขึ้นมาซะเลย แล้วคำถามทำไมต้องใส่ผ้ากันเปื้อนของ Starbucks นั่นน่ะสิ ใช่ เออ ผมทำงานเป็นบาริสต้าของ Starbucks นะครับ ทำได้ สาม เดือนแล้วครับ เอ่อ โชคดีมากๆเลย เพราะว่าตอนที่ไปสมัครนั้นเป็นคนสุดท้ายเลยก็ว่าได้ที่ยังรับตรงอยู่ ปัจจุบันนี้เราไม่ได้รับตรงแบบนั้นแล้ว เอ่อ ต้องยื่น เรซูเม่ออนไลน์ แล้วก็ทาง Headquarter ก็จะพิจารณาแล้วก็ส่งคนมาส่งมาสัมภาษณ์ใน ในสาขาต่างๆนะครับ โอเค ขณะวันนี้ก็เป็นเทปแรกแล้วก็ ก็อยากจะพูดเรื่อง Starbucks เลยละกันนะครับ หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ Starbucks หลายคนอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ Starbucks ครับ ผมเป็นคนประเภทหลังที่ไม่มีประสบการณ์ Starbucks ใน ในจังหวัดที่ผมอยู่นั้นมันไม่ไฮโซพอที่จะมี Starbucks มันก็เลย เวลาจะสัมผัสประสบการณ์ Starbucks แต่ละครั้งต้องไปในกรุงเทพ แต่พอหลังจากมาอยู่ที่นี่ ก็เลยได้ Starbucks ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ ของชีวิตไปเลย เพราะว่าตอนไปเรียนก็ดื่มกาแฟ ไปทำงานทำการบ้านก็ไปทำที่ Starbucks นัดเจอเพื่อนก็นัดที่ Starbucks อ่า เป็นกลายเป็นจุดรวมตัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยครับ มันเริ่มจากจุดนั้นครับ เริ่มจาก passion ตรงนั้นที่ว่า เออ ชอบ ชอบบรรยากาศ ชอบการบริการ ชอบรสชาติของกาแฟ ขนมอาหารต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้นะครับ ขอสารภาพเลยว่าคำถามที่โดนถามตอนสัมภาษณ์งานแล้วเป็นคำ เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดคือเขาถามว่า Why you wanna work with Starbucks?
ก็นั่นแหละครับ เป็นคำถามที่ผมแปลนะครับว่าทำไมคุณถึงอยากทำงานที่ Starbucks มันเป็นคำถามที่ตอบยากมาก ถ้าให้ตอบอีกกี่ทีก็ยังคงเป็นคำตอบที่ยากอยู่ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ยากเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ารู้แล้วว่าทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ ที่นี่ที่ Starbucks นะครับ เราดูแล partner เราเรียกเราเรียกคนที่ทำงานใน Starbucks ว่า partner ทุกคนเป็น partner นะครับ เพราะว่าเราแชร์สิ่งดีๆร่วมกัน ไม่ใช่เพียงแต่เป็นลูกจ้าง เป็น staff เป็นอะไรแบบมันเราไม่ได้ treat เอ่อไม่ได้ปฏิบัติกับพนักงานแบบนั้นแบบแบบลูกจ้างนายจ้าง แต่เราปฏิบัติการเป็น partner เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีทำงานด้วยกันเป็นทีม และเรายังใส่ใจลูกค้านะครับ ในทุกอณูรายละเอียดจริงๆ ถ้ามีโอกาสไว้จะพูดไว้วันหลังนะครับ ผมได้ถาม Google ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามี Starbucks ทั้งหมดกี่สาขาในออสเตรเลียนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขาครับ รัฐที่ผมอยู่นั้นคือรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ มีก็มากกว่าครึ่ง นั้นอยู่ในนิวเซาท์เวลส์นะครับ เพราะว่านิวเซาท์เวลส์เป็นรัฐใหญ่แล้วก็เศรษฐกิจดี ก็นั่นจึงทำให้ Starbucks มันมีอยู่ชุกชุมใน เอ้าไม่ใช่ชุกชุม มันเปิดอยู่มากในในนิวเซาท์เวลส์นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้มันมันดีงามยังไงทำไมต้อง Starbucks นะครับ อืม นั่นน่ะสิ ผมทำงานอยู่ในสาขาที่ยุ่งเป็นลำดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ แล้วก็พบว่าจากการสำรวจส่วนจากการสำรวจส่วนตัวของผมพบว่าลูกค้ากว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแต่ละวันที่ผมพบเจอนั้นเป็นคนไทย บางคนก็มาเรียน บางคนก็ทำงาน บางคนก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ขาประจำนะครับ อะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นนะครับ กลับมาที่ Starbucks อยู่เรื่อยๆ อะไรที่ โอ๊ย ขอโทษครับ อะไรที่ทำให้เขาเหล่านั้นไม่เลือกที่จะไปดื่มกาแฟร้านอื่น กาแฟร้านกาแฟในออสเตรเลียมีเยอะมากครับ มีอยู่แทบทุกหัวถนนเลยก็ว่าได้ แต่ว่าทำไมต้อง Starbucks ล่ะ ผมก็ อืม ลองมาคิดดูนะครับ ก็น่าจะแบ่งออกเป็นปัจจัยสัก สาม อย่างนะครับ ก็คือเรื่องแบรนด์ ที่สองคือคุณภาพ สาม แล้วก็การให้บริการครับ ใน Starbucks อย่างที่บอกครับ เรา เราตั้งใจที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างบรรยากาศของของ Starbucks เนี่ยให้เหมือนกับครอบครัวที่สาม ก็คือนอกจากบ้านที่ทำงานแล้วก็คือ Starbucks เนี่ยให้เป็นแหล่งที่เราเพื่อนๆฝูงจะได้มานั่งพูดคุยให้มาเอ่อพบปะพูดจานัดพบทำการบ้านขายตรง <laughs> ก็มีครับขายตรงประชุมงาน ซึ่งเราไม่ได้หวงห้ามเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนมาไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยใน Starbucks แต่ว่ามานั่งเฉยๆมันก็ไม่ว่านะครับ บางคนมาเออขอใช้ Wi-Fi ฟรีอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเราต้องการสร้างบรรยากาศของการแบ่งปัน ซึ่งผมรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ที่ได้อยู่ในองค์กรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็น่าเสียดายอยู่อย่างนึงครับ ที่ผมสังเกตเห็นว่าเวลาคนที่มาใน Starbucks เนี่ยก็มักที่จะนั่งเล่นมือถือ ทั้งๆที่มาด้วยกันก็ไม่ค่อยได้คุยกัน ซึ่งมันสำหรับผมผมรู้สึกเศร้าเล็กๆนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยคุยกันนะครับ บางครั้งก็แชทเล่นเกมหรือทำที่สิ่งตัวเอง ทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันน่าสนใจ มันมันไม่ผิดครับ แต่ว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเครียดจากการทำงานมาทั้งวันเราก็อยากเอออยากจะรีแลกซ์ทำสิ่งที่ชอบ แต่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกและไม่ได้ผมรู้สึกคนเดียวนะครับ Starbucks เนี่ยพยายามที่จะทำก็คือเขาพยายามที่ เขาเอ่อ set priority เอาไว้ว่าให้ partner ทุกคนเนี่ย connect กับลูกค้าเป็น first priority นั่นหมายความว่าเอ่อหน้าที่ เอ่อความสำคัญที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดใน Starbucks นั่นคือ การที่เราจะ connect กับผู้คนนะครับ เพราะว่า มันมันก็ ตรงกับความรู้สึกของผมก็คือว่าปัจจุบันนี้คนเราไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้พูดจากัน บางทีทักทายกันก็ทักทายไปแบบนั้นนะครับ แต่ว่าที่ Starbucks เนี่ยเรา เวลาเราทักทายเราถามทุกข์สุขเนี่ยเรา หมายความแบบนั้นจริงๆเราอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงเราอยากจะรู้ว่าคุณเหนื่อยไหมอะไรจริงๆไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องแค่ตามคำถามตามมารยาทและพนักงานที่ Starbucks นะครับ ทุกคนเลยก็ว่าได้ partner ทุกคนที่ผมทำงานด้วยเนี่ย ทำงานด้วยใจบริการจริงอยากจะบริการลูกค้าทุกคนจริงๆนะครับ และบางคนนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเหล่านั้นกลับมาที่ Starbucks นั่นเอง ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องคุณภาพ กาแฟของเรานั้น ได้ระดับมาตรฐานตามที่ Starbucks กำหนดนะครับก็คือเป็นมาตรฐานขั้นสูงสุดเท่าที่เอ่อ เราเราจะทำได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ย ด้วยรสชาติด้วยความพิถีพิถันกระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยจึงทำให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้ผู้คนนั้น กลับมาที่ Starbucks อยู่บ่อยๆนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือการให้บริการนะครับ การให้บริการเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ ได้มา ได้ไปใช้บริการที่อื่นบางครั้งเนี่ย เขาก็เหมือนทำไปตามหน้าที่ไม่ใส่ใจลูกค้าไม่พูดคุยไม่ไม่ไม่เอาใจใส่ แต่ที่ Starbucks เนี่ยบางครั้งเนี่ยผมถูกสอนว่า บางครั้งถ้าเห็นลูกค้าประจำเนี่ยเดินอยู่เดินยังไม่ทันเข้าร้านเลยคุณต้องรู้แล้วว่าเขาจะดื่มอะไรแล้วก็ต้อง เตรียมดริงก์ไว้ให้เขาเลยพอเขามาถึงตรงเคาน์เตอร์ จ่ายเงินเนี่ย ส่งแก้วเครื่องดื่มให้เลยแล้วก็ คิดเงินโดยที่ลูกค้ายังไม่ต้องเอ่ยปากสั่งเลยด้วยครับด้วยซ้ำว่าเออวันนี้จะกินนั่นจะกินนี่ซึ่งแบบ ผมแปลกใจมากเลยว่าในตอนแรกเฮ้ยทำไมเขาแบบจำลูกค้าได้เกือบทุกคนเลยคนไหนเป็นขาประจำคนไหนดื่มอะไร อ่าชอบอะไรนมแบบไหนใส่ซีรัปกี่พัมอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบเรื่องเยอะมากและผมเองก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นนะครับ ที่จะต้องจดจำลูกค้าจะต้องพูดคุยกับลูกค้า ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสนุกมากเป็นงานที่เราได้แบ่งปันจิตวิญญาณของการให้บริการจริงๆนะครับ มันดีงามมากเลย <laughs> โอเคครับ เทปนี้อาจจะพูดสั้นๆเรื่อง Starbucks นะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีออกไปข้างนอกบ้าง พาไปกินนู่น พาไปกินนี่ พาไปเที่ยวในที่ต่างๆในออสเตรเลียนะครับ ก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นเทปแรกที่สร้างแรงบันดาลดันสร้างแรงบันดาลใจให้ได้ดูเทปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็กลับมาพบกับผม หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับ Starbucks ก็รีบคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมนะครับ Mario Arihcaw ครับ วันนี้ลาไปก่อนกับรายการ His Story ครับ Frappuccino บายครับ